เวลาเราพูดถึงการสร้างโลก หลายคนอาจนึกถึงเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่มีจิตใจดี สร้างทุกสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นมาเพื่อทุกชีวิต ใช่ไหมล่ะครับ แต่มันจะมีมหากาพย์โบราณเรื่องหนึ่งครับ ที่ว่าด้วยการสร้างโลก แต่ไม่ได้เกิดจากความรัก และไม่ได้เกิดจากแสงสว่างด้วย มันเริ่มจากความโกลาหล และเริ่มจากการตัดสินใจของเทพรุ่นใหม่ ที่เลือกจะกำจัดผู้ให้กำเนิด เพื่อสร้างระเบียบใหม่ขึ้นมาแทน ในมหากาพย์นี้ โลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์เลยครับ ตรงกันข้าม มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานแทนเทพเจ้า เพื่อแบกรับภาระทั้งหมด ให้ระบบของจักรวาลนั้นสามารถเดินต่อไปได้ วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูตำนานของการสร้างโลกที่ทั้งดุและโหดจัดที่สุดเรื่องหนึ่งจากเมโสโปเตเมีย แล้วเราก็ไม่ได้พูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Enuma Elish มหากาพย์กำเนิดโลกของบาบิโลน เมื่อจักรวาลเกิดจากการสังหารเทพ Enuma Elish คือมหากาพย์การสร้างโลกของอารยธรรมบาบิโลเนีย และเป็นหนึ่งในบันทึกศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่สุดของโลกตะวันออกใกล้โบราณครับ โดยชื่อของมันไม่ได้ถูกตั้งขึ้นภายหลังแบบหนังสือยุคใหม่ แต่ใช้คำเปิดเรื่องตรงๆ ตามธรรมเนียมโบราณเลย นั่นคือคำว่า Enuma Elish ที่แปลว่าเมื่อเบื้องบน หรือ When on High ซึ่งสะท้อนแนวคิดหลักของตำนานนี้ทันทีว่า เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มจากมนุษย์ แต่เริ่มจากจักรวาลและเทพเจ้า Enuma Elish มันไม่ใช่นิทานครับ ไม่ใช่เรื่องเล่าปากต่อปาก และไม่ใช่วรรณกรรมเพื่อความบันเทิงด้วย แต่มันคือมหากาพย์ของรัฐที่เขียนขึ้นในบริบทของศาสนา การเมือง และอำนาจเทพเจ้า ตัวบทถูกจารึกด้วยอักษรรูปลิ่มแบบอาร์เคเดียนครับ ใส่ลงบนแผ่นดินเหนียวจำนวน 7 แผ่น หรือเรียกกันว่า 7 แท็บเล็ต รวมเนื้อหาประมาณ 1,000 บรรทัด โดยแต่ละแท็บเล็ตจะมีความยาวราว 115 ถึง 170 บรรทัด และแม้ว่าจะน่าเสียดายที่แท็บเล็ตที่ 5 จะหายไปเกือบทั้งหมด แต่เนื้อหาโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าสมบูรณ์มากอยู่ดีครับ เมื่อเทียบกับมหากาพย์โบราณเรื่องอื่นๆ เพราะอย่าลืมนะครับ Enuma Elish มันเป็นของบาบิโลน แล้วบาบิโลนก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมของโลกที่มีความเก่าแก่มากที่สุดเลยครับ และในรูปแบบงานเขียนของ Enuma Elish ก็ไม่ได้มีการแต่งเป็นกลอนที่มีความคล้องจองแบบมหากาพย์เรื่องอื่นครับ มันไม่มีฉันทลักษณ์ตายตัว ไม่เน้นความไพเราะของภาษา แต่ใช้โครงสร้างแบบวรรคคู่ที่มีความต่อเนื่องกันเป็นหลักครับ และก็มีบางช่วงที่รวมเป็น4วรรค ซึ่งจุดประสงค์ของการใช้ภาษาแบบนี้ไม่ใช่เพื่อความสวยงามครับ แต่เพื่อความชัด ความหนัก และความเหมาะสมในการอ่านออกเสียงสำหรับพิธีกรรม นั่นเพราะเนื้อหาหลักของ Enuma Elish จะครอบคลุมตั้งแต่ช่วงก่อนการสร้างโลก เมื่อจักรวาลยังมีเพียงสภาวะดั้งเดิมอย่างอัพชูและก็เทียมัตไปจนถึงการเกิดของเหล่าเทพ การทำสงครามระหว่างเทพรุ่นเก่ากับเทพรุ่นใหม่ การผงาดขึ้นของเทพมาดุกในฐานะเทพสูงสุด ต่อด้วยการสร้างโลกจากร่างของเทียมัตการสร้างมนุษย์จากเลือดของคินกู เพื่อให้มารับใช้เทพ และจบลงด้วยการสรรเสริญพระนามของมาดุกทั้ง 50 พระนาม โคตรเยอะเลย แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจนะครับ คือ Enuma Elish ไม่ได้มีสถานะเป็นเรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นบทพิธีกรรมที่มีชีวิต มหากาพย์นี้จะถูกอ่านและสวดในพิธีอากิตู หรือพิธีเฉลิมฉลองปีใหม่ของบาบิโลนครับ ซึ่งจัดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิพิธีนี้จะไม่ถือเป็นงานรื่นเริงธรรมดา แต่จะเป็นงานพิธีระดับเมือง ที่ยืนยันว่าจักรวาลนั้นยังอยู่ในระเบียบ และอำนาจของเทพสูงสุดก็ยังคงอยู่ โดยในระหว่างพิธีอาคิตู การอ่าน Enuma Elish ต่อหน้ารูปเคารพของมาดุก มันมีความหมายลึกซึ้งมากครับ มันคือการเน้นย้ำว่า โลกถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ใครเป็นผู้มีสิทธิปกครองจักรวาล เมืองบาบิโลนมีสถานะอย่างไรในโครงสร้างของโลก และมนุษย์เกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไร การอ่านมหากาพย์นี้จึงเป็นการทำให้โลกนั้นดำรงอยู่ต่อไปครับ ไม่ใช่แค่การระลึกถึงการสร้างโลกในอดีตเท่านั้น ส่วนประวัติกับความสำคัญของมหากาพย์เรื่องนี้ เอาไว้เราจะไปพูดกันตอนท้ายดีกว่าเนาะ ตอนนี้ผมว่าเราไปฟังเรื่องราวของ Enuma Elish กันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะมีคนปิดคลิปหนีไปซะก่อน โดยเรื่องราวของมหากาพย์ Enuma Elish โลกไม่ได้เริ่มต้นจากแสงสว่างครับ แต่เริ่มจากสภาวะที่ยังไม่อาจเรียกได้ว่าจักรวาลเลย เป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งยังปะปนกันอยู่โดยไม่มีรูปทรง ไม่มีชื่อ และไม่มีความหมายได้ถูกกำหนด สิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลมีเพียงสองสภาวะดั้งเดิมเท่านั้นครับ คืออัปชูและก็เทียมัต อัปชูเป็นตัวแทนของสายน้ำจืด เป็นน้ำใต้พิภพ น้ำต้นกำเนิดที่นิ่งลึกและไม่เคลื่อนไหวรุนแรง ส่วนเทียมัตคือสายน้ำเค็มครับ มหาสมุทรดึกดำบรรพ์ที่ไร้ขอบเขต ทั้งสองไม่ได้เป็นเทพผู้ปกครองในความหมายแบบยุคหลัง แต่เป็นสภาพของจักรวาลเอง เป็นรากฐานที่ทุกอย่างจะถือกำเนิดขึ้นจากมัน Enuma Elish ย้ำเราชัดครับว่า ในช่วงเวลานี้อาร์ปชูและเทียมัตยังไม่แยกจากกัน สายน้ำจืดและน้ำเค็มยังไหลปนกัน ล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีเส้นแบ่ง ไม่มีทิศ ไม่มีบนล่าง ไม่มีศูนย์กลาง ทุกอย่างมันยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ถูกจัดระเบียบครับ ความโกลาหลในที่นี้เลยเป็นการหมายถึงการที่ทุกสิ่งนั้นยังไม่ถูกจัดวาง ก็แค่นั้นเลย แล้วจากการปะปนของสายน้ำสอง เทพรุ่นแรกจึงถือกำเนิดขึ้นมา ได้แก่ลามู เทพผู้พิทักษ์จากเมืองนิเนเว และก็น้องสาวลาฮามู ตามมาด้วยฮัตชา และก็คิชาครับ ผู้เป็นธิดาของลาฮามูและลามู เทพเหล่านี้เอาจริงๆ ก็ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ครับ แต่มันบอกกับเราว่า การถือกำเนิดของเทพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจสร้าง แต่เป็นผลตามธรรมชาติของความโกลาหล เมื่อสภาวะดั้งเดิมเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว จักรวาลจึงเริ่มมีการแตกแขนงออกเป็นลำดับชั้นอย่างช้าๆ เกิดเป็นเหล่าเทพมากมายที่ครองอำนาจอยู่ในโลกบาบิโลน ซึ่งเทพในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ายังไม่มีอำนาจอะไรครับ พวกเขาไม่มีบัลลังก์ไม่มีบทบาท และไม่มีหน้าที่ โลกยังไม่แบ่งออกเป็นสวรรค์หรือพิภพ และเทพเองก็ยังไม่รู้ว่าควรอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่ ทุกอย่างยังล่องลอยอยู่ในภาวะก่อนการตัดสินครับ และเทียมัตในช่วงเวลานี้ ก็ยังไม่ได้ถูกเล่าในฐานะอสูรหรือศัตรูของระเบียบจักรวาล เธอเป็นเพียงมารดาแห่งเทพทั้งมวล เป็นแหล่งกำเนิดที่ให้กำเนิดโดยไม่เลือกข้าง ไม่มีการตัดสินว่าใครควรปกครอง หรือใครควรจะถูกกำจัด ซึ่งก็เช่นเดียวกับอัพชูครับ ที่ยังไม่ใช่ผู้คิดทำลายล้างสิ่งใดตามตำนานตอนหลัง เขายังคงเป็นเพียงสภาวะดั้งเดิมของจักรวาล ที่ดำรงอยู่ร่วมกับเทียมัตอย่างปกติ จน Enuma Elish เข้าสู่ช่วงเวลาที่จักรวาลเปลี่ยนจากความโกลาหลดั้งเดิมไปสู่ความขัดแย้งครับ จุดเริ่มต้นในส่วนนี้มันมาจากเหตุการณ์เดียวที่หนักหน่วงที่สุดในเหตุการณ์หนึ่งของตำนาน นั่นคือการสังหารเทพผู้ให้กำเนิด ซึ่งยังไม่เกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดหรือบทบาทของมาดุกแต่อย่างใด แต่มันเป็นเรื่องของเทพรุ่นก่อนครับ ซึ่งเป็นการแตกหักครั้งแรกในโครงสร้างจักรวาลบาบิโลน โดยหลังจากสภาวะดั้งเดิมของอัปชูและเทียมัตให้กำเนิดเทพรุ่นใหม่มาเป็นจำนวนมากแล้ว จักรวาลที่เคยเงียบและปะปนกันเริ่มมีเสียงและการเคลื่อนไหวครับ เหล่าเทพรุ่นใหม่เริ่มขยับ เริ่มพูดคุย และเริ่มเปลี่ยนแปลงสภาวะเดิมที่นิ่งสงบ และก็อย่าเข้าใจผิด เสียงเหล่านี้มันไม่ได้ถือเป็นภัยครับ มันถือเป็นสัญญาณของจักรวาลที่เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสำหรับเราเทพโบราณดั้งเดิมเนี่ย โดยเฉพาะกับอัพชู เสียงพวกนั้นมันกลายเป็นสิ่งรบกวนมากๆครับ ตำนานบรรยายว่าอัพชูไม่สามารถพักผ่อนได้เลย เพราะทุกอย่างไม่นิ่งสงบเหมือนเดิม ความโกลาหลที่เคยเป็นหนึ่งเดียว เริ่มกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป และจุดนี้เองครับ ที่อัพชูไม่ได้มองเทพรุ่นใหม่ในฐานะลูกหลานอีกต่อไปแล้ว แต่มองพวกเขาในฐานะสิ่งที่ทำให้สภาวะดั้งเดิมนั้นสั่นคลอน อัพชูจึงได้เรียกมามู ที่ปรึกษาและตัวแทนของความปั่นป่วนเข้ามาหารือครับ และเขาก็ได้เสนอแผนที่รุนแรงที่สุด นั่นคือการทำลายล้างเหล่าเทพรุ่นใหม่ทั้งหมด เพื่อให้จักรวาลนี้มันกลับไปสู่ความนิ่งแบบเดิม แล้วในช่วงเดียวกัน เทียมัตก็ยังคงลังเลอยู่ครับ เธอไม่เห็นด้วยกับสามี ด้วยการที่อยากจะทำลายสิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากตนเอง ตำนานย้ำตรงนี้ค่อนข้างชัดนะครับว่าก่อนสงครามใหญ่เทียมัตยังคงทำหน้าที่ในฐานะมารดาที่ดีอยู่ นางไม่ยอมเป็นศัตรูกับลูกหลาน ซึ่งการต่อต้านของเธอนี้เองเลยทำให้แผนของอัพชูนั้นยังไม่ถูกลงมือสักทีครับ แต่ว่าแผนนี้มันก็ดันรั่วไปถึงหูของเทพรุ่นใหม่ และผู้ที่รู้ก่อนใครก็คือเอนคิหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อคือ AR เทพแห่งปัญญาและเวทมนต์เขาเกิดความกลัวขึ้นมาครับว่าชีวิตของตนและพี่น้องนั้นจะอยู่ในอันตรายเลยเลือกที่จะลงมือตัดหน้าอัพชูก่อนเลยครับ โดย AR ร่ายเวทมนต์กล่อมอัพชูให้หลับลึกเป็นการปลดอำนาจของผู้ให้กำเนิดเพราะว่าถ้าสู้กันตรงๆก็คงจะไม่มีเทพองค์ไหนสามารถสู้เทพดั้งเดิมได้แน่นอน และเมื่ออัพชูหลับแล้ว AR จึงสังหารอัพชูลงทันทีครับ และจับที่ปรึกษามัมมูมาใส่โซ่ตัดบทบาทของผู้สนับสนุนความโกลาหลออกจากจักรวาล ซึ่งการสังหารอัพชูนี่เองมันไม่ได้ถูกเล่าในฐานะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยสักนิดครับแต่เป็นการตัดรากของสภาวะเดิม อัพชูไม่แม้แต่มีโอกาสสู้ มีเพียงการตัดสินใจของเทพรุ่นใหม่ฝ่ายเดียวที่เลือกความอยู่รอดของตนเองเหนือความดั้งเดิมของจักรวาล และหลังการตายของอัพชูนะครับร่างของเขาก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ถูกแปรสภาพเป็นที่พำนับ AR ที่สังหารอัพชูได้ก็ยึดตำแหน่งเทพแห่งน้ำจืดมาเป็นของตนเองครับพร้อมตั้งถิ่นฐานอยู่ภายในร่างของเทพผู้ให้กำเนิด โดยอยู่ร่วมกับชายาของเขานั่นคือดัมคีนา การกระทำนี้มีนัยสำคัญมากครับเพราะมันหมายถึงการที่เทพรุ่นใหม่อาศัยอยู่ในซากของระเบียบเดิมอย่างเป็นทางการแล้ว และตรงนี้เอง ที่ระเบียบจักรวาลได้สิ้นสุดลงอย่างถาวรครับซึ่งมันก็ได้นำเราไปสู่จุดกำเนิดของเทพองค์สำคัญที่สุดของ Enuma Elish ด้วย คือเมื่อ AR อาศัยอยู่ในอัพชูร่วมกับชายาของเขาและภายในหัวใจของสายน้ำดึกดำบรรพ์นี้มาดุกก็ถือกำเนิดขึ้นครับตำนานเน้นเราชัดเลยครับว่าการกำเนิดของเขานั้นมันไม่เหมือนกับเทพองค์ไหนมาก่อนเลยตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัวรูปลักษณ์และพลังของเขาก็มีมากเกินกว่ามาตรฐานของเทพรุ่นเดียวกันแล้ว โดยมีการบรรยายถึงมาดุกว่าเขานั้นกำเนิดมาพร้อมกับรัศมีส่องสว่างร่างกายเปล่งพลังดวงตาเฉียบคมและการเคลื่อนไหวของเขาทำให้จักรวาลรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง พลังของเขาเรียกได้ว่าเห็นได้และรู้สึกได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับแตกต่างจากเทพรุ่นก่อนที่ค่อยๆเติบโตขึ้นตามลำดับชั้น AR ผู้เป็นบิดามองเห็นความแตกต่างนั้นทันทีและกล่าวเรียกมาดุกว่าบุตรของข้าผู้เปล่งแสงดั่งดวงอาทิตย์ คำเรียกนี้นะครับมันไม่ใช่เพียงคำชื่นชมแต่เป็นการยอมรับว่ามาดุกมีศักยภาพเกินกว่าการเป็นเทพธรรมดาและอาจจะเป็นศูนย์กลางของระเบียบใหม่ในอนาคตด้วย จนเมื่อข่าวการกำเนิดของมาดุกได้ไปถึงสวรรค์ เทพอานูผู้เป็นบิดาของเออาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญทันทีครับ อานูได้มามอบของขวัญที่สะท้อนสถานะของมาดุกให้ครับ นั่นคือสี่สายลม พลังที่เกี่ยวข้องกับทิศ การเคลื่อนไหว และการควบคุมพื้นที่ เมื่อมาดุกได้รับสายลมทั้งสี่จักรวาลก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ซึ่งก็ดูจะไม่ใช่เรื่องกับเทพบางองค์ครับ เพราะลมพวกนี้ไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เป็นอำนาจที่สามารถเคลื่อนย้าย ขัดขวาง และบิดเบือนสภาวะเดิมได้ การเล่นกับสายลมของมาดุกถูกบรรยายว่ามันทำให้เทพองค์อื่นนั้นรู้สึกไม่สงบแปลกๆ มันเหมือนเป็นสัญญาณว่าเทพองค์นี้ไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมของจักรวาลอีกต่อไป พูดง่ายๆ มาดุกเหมือนจะแตกต่างกับเทพองค์อื่นมากเกินไปครับ จนเทพส่วนใหญ่นั้นเข้าไม่ถึง แล้วย้อนกลับไปสักนิดครับ ตรงช่วงการตายของอัพชู คือตอนนั้นเนี่ยเทียมัตผู้เป็นภรรยา ได้เกิดความโกรธแค้นขึ้นมาหน่อยๆด้วย ซึ่งมันเป็นความโกรธที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความสูญเสีย และยิ่งการมาถึงของมาดุกอีก มันยิ่งทำให้นางนั้นเกิดความรู้สึกว่า ระเบียบดั้งเดิมที่อยู่กับนางมาตลอดชีวิตกำลังถูกทำลายลงอย่างช้าๆครับ จนกระทั่งเมื่อมาดุกได้รับสายลมเป็นของขวัญ แล้วเขาก็เที่ยวออกไปเล่นในทุกๆที่ มันก็ได้มีอยู่วันหนึ่งครับ ที่มาดุกไปเล่นแถวๆน้ำเค็ม และได้ใช้สายลมนั้นจนน้ำเกิดความปั่นป่วน ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ น้ำเค็มมันเป็นเขตแดนอันสงบของเทียมัตพอบวกเข้ากับการที่สามีของตัวเองเสียไปแล้ว เธอก็ปรี๊แตกทันทีครับ เทียมัตที่เคยเป็นมารดาที่ดีของเทพทั้งมวล เริ่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้กำเนิด ไปเป็นผู้ต่อต้านเทพรุ่นใหม่ นางเลยสร้างกองทัพอสูรขึ้นมาจำนวนมาก สิ่งมีชีวิตลูกผสมที่ถืออาวุธ มีพิษ และก็เขี้ยว ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสงครามโดยเฉพาะครับ โดยเทียมัตได้เลือกคินกูเป็นผู้นำกองทัพครับ และมอบ Tablet of Destinies ให้กับเขาด้วย ซึ่งแผ่นจารึกอันนี้มันคือหัวใจของอำนาจจักรวาลเลยก็ว่าได้ ใครที่ถือมันคำสั่งของผู้นั้นจะไม่อาจถูกโต้แย้งได้ นี่ทำให้การลุกขึ้นของเทียมัตไม่ใช่แค่การระบายความโกรธครับ แต่เป็นการท้าทายโครงสร้างอำนาจของเทพทั้งหมดโดยตรงด้วย เมื่อข่าวสงครามลามไปถึงสภาเทพ ความหวาดกลัวก็ได้เกิดขึ้นในทันที เพราะไม่มีเทพองค์ไหนกล้าเผชิญหน้ากับเทียมัตเลยครับ แม้แต่อานูกับเออาเองก็ต่างถอยออกมา นี่มันเลยทำให้เรารู้นะครับว่า พวกเทพทั้งหลายเนี่ยเขามองเทียมัตเป็นเทพโบราณที่แข็งแกร่งมากๆ และอาจจะแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทพทั้งหมดในตอนนั้นแล้วทำให้ไม่มีเทพแม้แต่องค์เดียวเลยครับที่กล้าเผชิญหน้ากับนาง ซึ่งในจุดนี้เอง มาดุกได้ก้าวออกมาเป็นผู้รับหน้าที่จัดการกับเทียมัตครับ เพราะเขาต้องการรับผิดชอบต่อความปริแตกของเทียมัตที่ตนเป็นคนทำแต่มาดุกได้ตั้งเงื่อนไขมา2ข้อครับ คือเทพทุกองค์เนี่ยต้องมอบพลังสูงสุดของตนเองมาให้กับตน เพื่อนำพลังเหล่านี้ไปสู้กับเทียมัตและถ้าหากว่าเขาชนะได้ เขาจะต้องได้รับตำแหน่งเทพสูงสุด มีอำนาจเหนือเทพทุกองค์โดยไม่มีข้อยกเว้น เหล่าเทพที่ไม่สามารถสู้ได้พูดง่ายๆอีกมุมหนึ่งก็คือขี้ขลาดครับพวกเขาไม่มีทางเลือกเลยได้ยอมรับข้อตกลงนั้นทันที มาดุกจึงถูกสถาปนาให้ได้รับบัลลังก์คทาเครื่องทรงและอาวุธศักดิ์สิทธิ์มากมายของเหล่าทวยเทพทั้งธนูกระบองสายฟ้าและพลังแห่งสายลม โดยเฉพาะกับลมทั้งสี่และลมร้ายอิมฮุนลู ซึ่งมันจะกลายเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อได้ของมาแล้วมาดุก็ได้ไปเผชิญหน้ากับเทียมัตครับมาดุกล่าวโทษว่าเทียมัตนั้นทำลายระเบียบแต่งตั้งคินกูอย่างไม่เหมาะสมและเป็นต้นเหตุของความปั่นป่วนทั้งหมดในจักรวาลนะ คำพูดนี้มันยิ่งทำให้เทียมัตโกรธยิ่งกว่าเดิมอีกครับเพราะถ้าเรามองกันในมุมของนางเทียมัตคือผู้ที่สูญเสียทุกๆอย่างไป นางในตอนนั้นที่โกรธแค้นจนไม่สนอะไรแล้วก็ไม่พูดตอบอะไรกลับไปครับแต่เข้าสู่การประจันหน้ากันเลย การต่อสู้ในครั้งนั้นถือว่ารุนแรงมากจนทุกพื้นที่นั้นสั่นสะเทือนไปหมด แต่เมื่อการต่อสู้ไปจนถึงช่วงสุดท้ายมาดุกได้ใช้ตาข่ายของอานูขวางทางเทียมัตและก็ปล่อยสายลมทั้งหมดเข้าโอบล้อมนางครับ เมื่อเทียมัตอ้าปากเพื่อกลืนเขา ลมร้ายอิมฮุนลูก็ถูกอัดเข้าไปในร่างของเธอทำให้ร่างกายพองขยายเหมือนลูกโป่งไม่อาจปิดปากหรือเคลื่อนไหวได้ในจังหวะนั้นมาดุกได้ยิงลูกศรเพียงดอกเดียวเจาะหัวใจของเทียมัตและสังหารเธอลงในที่สุดครับ ชัยชนะของมาดุกไม่ได้หยุดอยู่แค่การฆ่านะครับเขาจากกองทัพอสูรทั้งหมดมาร่ามโซ่ยึด Tablet of Destinies จากคินกูและทำลายสถานะของฝ่ายดั้งเดิมอย่างสมบูรณ์จากนั้นทำสิ่งที่ไม่มีเทพองค์ใดเคยทำมาก่อนครับนั่นคือการใช้ร่างของเทพเป็นวัตถุดิบของจักรวาล และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการรังสรรค์โลกของชาวบาบิโลน โดยมาดุกเริ่มต้นการปกครองโดยการสร้างสวงสวรรค์ขึ้นมาจากร่างของเทียมัตครึ่งหนึ่งครับพร้อมกับสร้างเมฆฝนจากน้ำลายของนาง แล้วใช้ร่างอีกครึ่งหนึ่งของเทียมัตรังสรรค์โลกมนุษย์ขึ้นมา นั่นเลยทำให้ทุกอวัยวะของเทียมัตคือสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ครับหน้าอกของนางได้กลายเป็นภูเขา แม่น้ำโดยเฉพาะสองสายสำคัญของเมโสโปเตเมียได้แก่แม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสได้ไหลออกมาจากตาทั้งสองของนาง และหางของนางก็ได้กลายเป็นทางช้างเผือก แล้วมาดุกยังได้บัญชาการสถาปนาเมืองบาบิโลนด้วยครับเป็นการยืนยันครั้งสุดท้ายว่าสิ่งที่เรียกว่าโลกนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งหลังจากมาดุกสังหารเทียมัตและจัดระเบียบจักรวาลเรียบร้อยแล้วโลกก็มีท้องฟ้ามีแผ่นดินมีแม่น้ำมีดวงดาว มีที่อยู่ของเทพและมีระบบของเวลาทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แล้วนะครับแต่มันยังมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือใครจะเป็นผู้ดูแลโลกใบนี้ ใน Enuma Elish เทพไม่ได้ถูกวางให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกเหนือแรงงานครับ เทพยังต้องทำงาน ต้องดูแลพิธีกรรม ต้องรักษาระเบียบ และต้องแบกรับหน้าที่ที่หนักหน่วงมากๆ โดยเฉพาะเหล่าเทพชั้นล่างที่เรียกกันว่าอิกิกิ พวกเขาเป็นผู้แบกรับภาระของจักรวาลใหม่ที่มาดุกสร้างขึ้นครับ และภาระนั้นก็หนักจนเกินจะรับไหวไปมาก แทนที่มาดุกจะลดอำนาจของตนเอง หรือแบ่งเบาภาระของเหล่าเทพ เขากลับเลือกทางออกที่มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นมากครับ นั่นคือการสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ขึ้นมา เพื่อมาคอยรับภาระทั้งหมดแทนเทพ และนี่แหละครับ คือจุดที่มนุษย์กำเนิดขึ้นมา มาดุกไม่ได้สร้างมนุษย์จากดิน น้ำ หรือความรักเหมือนกับตำนานจากที่อื่น ตอนนั้นเขาได้เรียกเทพเออามาปรึกษาครับ และเสนอแนวคิดว่ามนุษย์ควรจะถูกสร้างขึ้นมาจากเลือดของผู้ก่อกบฏ เพื่อให้การมีอยู่ของมนุษย์นั้นเป็นทั้งแรงงานและบทลงโทษไปพร้อมกัน ซึ่งเทพที่ถูกเลือกก็คือคินกูครับ ผู้นำกองทัพของเทียมัตและเป็นผู้ถือครอง Tablet of Destinies คินกูถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานก่อสงครามและท้าทายระเบียบใหม่ เขาเลยถูกประหาร และเลือดสีแดงของเขาได้ไปผสมกับดินเหนียวสีแดงของโลกกำเนิดเป็นร่างกายของมนุษยชาติ นี่คือหัวใจของ Enuma Elish เลยครับ เพราะมันหมายความว่ามนุษย์นั้นถือกำเนิดจากการลงโทษไม่ใช่พร Enuma Elish บอกว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับใช้เทพโดยตรง หน้าที่ของมนุษย์คือทำงานแทนเทพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพิธีกรรม สร้างวิหาร ถวายเครื่องบูชา และรักษาระเบียบที่เทพวางเอาไว้ เพื่อให้เทพนั้นไม่ต้องเหนื่อยกับงานอีกต่อไปครับ มนุษย์จึงไม่ใช่ผู้ร่วมจักรวาล แต่เป็นแรงงานที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ ทีนี้เราคงรู้แล้วนะครับว่าทำไมชีวิตของพวกเรานั้นมันโคตรจะเหนื่อยเลย แต่สิ่งหนึ่งครับที่โหดร้ายยิ่งกว่าการใช้แรงงาน มันคือการที่มนุษย์นั้นไม่มีสิทธิ์เลือกบทบาทนี้ด้วยตัวเอง ไม่มีการถาม ไม่มีการต่อรอง และไม่มีทางปฏิเสธอะไรได้ เพราะจุดประสงค์ของการสร้างมนุษย์ มันถูกกำหนดเอาไว้ก่อนที่มนุษย์จะมีตัวตนด้วยซ้ำซึ่งสะท้อนกรอบความคิดของ Enuma Elish ครับว่า มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เทพรัก แต่เราคือเครื่องมือที่ช่วยให้ระบบจักรวาลยังคงราบรื่น เป็นนกลไกที่แบกรับภาระทั้งหมดไว้แทนเทพชั้นบน และทำให้ระเบียบใหม่ของมาดุกดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงครับ แล้วเมื่อเรามองย้อนกลับไป โครงสร้างนี้ก็ยังสะท้อนทั้งโลกของบาบิโลนอย่างชัดเจนด้วย เทพคือชนชั้นปกครอง มาดุกคือกษัตริย์สูงสุด ส่วนมนุษย์ คือแรงงานที่ทำให้ระบบทั้งหมดดำเนินต่อไปได้ โดยไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามต่อโครงสร้างนั้นครับ ดังนั้นแล้ว หากถามว่าใน Enuma Elish มนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรคำตอบก็ชัดเจนและไม่ปราณีเลยครับว่า มนุษย์เกิดมาเพื่อแบกรับภาระ เกิดมาเพื่อทำงานแทนเทพ และเกิดมาเพื่อให้เหล่าเทพนั้นพักผ่อน เป็นยังไงกันบ้างครับกับมหากาพย์การสร้างโลกของบาบิโลน เดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์บอกกันก็ได้นะ ตอนนี้เรามาต่อกับเรื่องประวัติกันสักนิดดีกว่าครับ คือในบรรดาตำนานการสร้างโลกของอารยธรรมโบราณ Enuma Elish มันถือเป็นงานที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อเล่าว่าโลกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นมาในฐานะเครื่องมือทางศาสนา การเมือง และอำนาจของนครบาบิโลนอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นด้วยครับ ที่พูดไปแบบนั้นก็เพราะว่ามหากาพย์เรื่องนี้กำเนิดขึ้นในบริบทของเมโสโปเตเมีย ช่วงปลายสหัสวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาลยุคที่นครรัฐต่างๆ แข่งขันกันทั้งด้านอำนาจทางทหาร ศาสนา และสถานะของเทพประจำเมือง บาบิโลนในช่วงนี้เองที่ไม่ใช่นครที่เก่าแก่ที่สุดกำลังอยู่ในช่วงเติบโตอย่างรวดเร็วครับ และต้องการเรื่องเล่าที่ยกระดับเทพของตนให้เหนือกว่าเทพจากแดนอื่นทั้งหมด Enuma Elish จึงถูกเรียบเรียงขึ้นในภาษาคูนิฟอร์มอาคาเดียน บนแผ่นดินเหนียวจำนวน 7 แผ่นครับ ไม่ใช่ในฐานะวรรณกรรมอ่านเล่น แต่เป็นบทสวดในพิธีกรรมที่มีโครงสร้างชัดเจน และเน้นการออกเสียงอย่างเป็นทางการมากกว่าเรื่องเล่าเพื่อความสนุก แก่นสำคัญของตำนานนี้ เลยเป็นการยกสถานะของเทพมาดุก ผู้เป็นเทพประจำเมืองบาบิโลน ให้กลายเป็นเทพสูงสุดของจักรวาลครับ แทนที่เทพดั้งเดิมอย่างอานูหรือเอลิน ที่เคยเป็นเทพครองอำนาจในยุคก่อนหน้า พูดอีกแบบให้เข้าใจง่ายหน่อย ก็คือ Enuma Elish มันเป็นการเขียนประวัติศาสตร์จักรวาลใหม่ทั้งหมดครับ ให้สอดคล้องกับอำนาจทางการเมืองของบาบิโลนในโลกของความเป็นจริง และมันก็ยังมีบริบทสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ คือพิธีอาคิตู หรือพิธีเฉลิมฉลองปีใหม่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในบาบิโลน Enuma Elish ที่ถูกอ่านในพิธีกรรมนี้มาตลอด มันก็มีเพื่อเน้นย้ำว่าระเบียบของโลก ยังคงดำรงอยู่ได้เพราะมาดุก และเพราะนครบาบิโลนยังเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งศาสนาและการเมือง การอ่านตำนานนี้จึงไม่ใช่การระลึกถึงอดีตครับ แต่เป็นการต่ออายุจักรวาลเชิงสัญลักษณ์ในทุกๆปีด้วย แล้วที่มาของมหากาพย์ก็ยังสะท้อนการเปลี่ยนผ่านทางศาสนาอย่างชัดเจนมากครับ เพราะ Enuma Elish ไม่ได้ปฏิเสธเทพรุ่นก่อนสักองค์เดียว แต่จัดลำดับขึ้นมาใหม่ เทพอย่างอานู เอลิน และเออายังคงมีบทบาทในมหากาพย์แต่พวกเขาต้องยอมรับอำนาจสูงสุดของเทพมาดุก ซึ่งเป็นเทพองค์ใหม่ของบาบิโลน สิ่งนี้มันคือรูปแบบการรวมศูนย์อำนาจแบบเดียวกับรัฐบาบิโลนครับ ที่ไม่ได้ล้มล้างทุกนครรัฐเดิม แต่ดึงทุกอย่างมาอยู่ภายใต้ศูนย์กลางเดียวกัน ดังนั้น background ของ Enuma Elish จึงไม่ใช่แค่ตำนานเก่าแก่เท่านั้น แต่คือผลผลิตของรัฐ ศาสนา และการเมืองที่หลอมรวมกันอย่างแนบแน่น เป็นตำนานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบอกเราว่า โลกมีระเบียบ ระเบียบมีผู้ปกครอง และผู้ปกครองนั้นก็คือเทพของบาบิโลนอย่างมาดุก จบไปอีกเรื่องนะครับกับมหากาพย์การสร้างโลกจากบาบิโลน Enuma Elish ก่อนจะไปกันบอกกันหน่อยสิครับว่ายังมีมหากาพย์เรื่องไหนกันอีกบ้างที่อยากฟังกัน ส่วนโอดิสซีไม่ต้องขอนะครับไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าทำแน่นอนครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดมหากาพย์ใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละไปก่อนนะสวัสดี